ผมจะพาไปเปิดจุดกางเต็นท์ใกล้กรุงเทพเป็นจุดกางเต็นท์ที่เหมือนภาคเหนือเลย สายคลัตช์อาจจะขาด
เออว่ะคลัตช์หาย
ปั๊มข้างในถูกป่ะ
พี่แกล้งผมมันอย่างนี้
ไม่ได้แกล้งนี่ Viewfinder อย่างนี้ทุกทริป
พอมันไหลลงมาแล้วล้อมันเลยฟรีเลย ปล่อยคลัตช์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 ไว้
ฟอยทำสำเร็จแล้ว
นึกว่าจะไม่ถึงแล้วว่า
อะไร
น้ำตาไหลจริงอ่ะ
Viewfinder ลุยทั่วทิศมิตรทั่วไทยวันนี้ครับเราจะลุยกันด้วยน้องแตงไทยผมจะพาไปเปิดจุดกางเต็นท์ใกล้กรุงเทพเป็นจุดกางเต็นท์ที่เหมือนภาคเหนือเลยเขาบอกว่าบรรยากาศดีมากๆถ้าเราไปในช่วงต้นฤดูหนาวแบบนี้แต่ว่าผมไม่ได้ไปคนเดียวครับผมชวนคนรัก Land Rover เนี่ยไปกับผมด้วยฮะเขาเป็นนักแสดงนะฮะแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Defender แบบนี้เลยนะฮะแต่เขาใช้รุ่นใหม่กว่าผมหนึ่งรุ่น โอ้ยมาเลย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 โอ้โห สวัสดีครับน้องฟลอย
สวัสดีครับ โอ้ติดตามผลงานมานาน
โอ้โห
น้องแตงไทยนะฮะ
โอ้โหแหมนี่
โอ้อยากจะร่วมทริปกับแตงไทยมานานแล้ว
จริงแล้วจริงหรือเปล่าครับ
โอ้โหนี่รุ่นแบบคุณพ่อคุณปู่เลยนะ
อันนี้นี่คือเขาเรียกว่าเป็นพ่อของคนนี้ไหม
เป็นพ่อสิเป็นพ่ออันนี้อันนี้ซีรีส์สามใช่ไหม
เออเป็นพ่อ ซีรีส์ สอง เอ อาจจะเป็นปู่
ซีรีส์สองเออ๋อจะเป็นปู่เดอร์
ของคุณนี่คืออะไร Defender
Defender ครับ
ปีอะไรครับคุณฟลอย
หนึ่งเก้าเก้าหกครับ
คือตอนนี้สายรถที่เป็นรถออฟโรดเนี่ยหรือว่ารถแบบ โฟร์ wheel เนี่ยมันต้อง Land Rover ช่วงสั้นเท่านั้นใช่ไหมคุณฟอย
ช่วงสั้นช่วงสั้นเขาเล่นกัน
นี่คุณใช้บ่อยขนาดไหนเนี่ย
เจ็ดวันนี้ผมใช้เกือบประมาณสี่วันนะ
มันใช้ได้ทุกวันอย่างนั้นเลยเหรอ
ครึ่งครึ่งมันสามารถ daily use ได้ถ้าเกิดว่าเราแบบดูแลมันอย่างดี service มันอย่างดีพี่ถ้าใจรักด้วยนะ
ถ้าใจรักด้วยนะ
กล้ามขาต้องมีนิดนึงเพราะอ่ะเวลารถตรงรถติดแล้วมันก็ต้องแบบเออนิดนึงพอตะกี้มาแถวพระรามสองนี่โอ้โห
เพราะว่ามันต้องเหยียบโค้งเหยียบ อ่า โอ้โห
กล้ามขานี่เรียกว่าขึ้น
คือถ้าคันนี้ต้องใจรักกว่านั้นอีกเพราะว่าเราต้องรับลมทางนี้ด้วย
เพราะว่า อ่าไม่มีแอร์
ต้อง มีแอร์แต่ว่ามันจะจ่อเฉพาะคนนั่งอย่างเดียว
ไม่มันก็เป็นรถก็ต้องใช้งานตามเจ้าของ
คือเราต้องการเอาไว้ลุยจริงเอาไว้ลากอย่างเงี้ยใส่ล้อใหญ่ๆตามทำสไตล์ที่ตัวเองชอบหลายๆคนเขาก็จะชอบแบบ
ครับ อืม
original แต่วันนี้นัดฟรอยมาเพราะว่าไม่ได้เจอฟรอยนานแล้ว
ครับ นานมาก
และอยากจะพาฟรอยไปตั้งแคมป์เขาบอกว่าไม่ไกลจากกรุงเทพเนี่ยมีจุดกางเต็นท์ตั้งแคมป์ที่มันเหมือนภาคเหนือเลยตื่นมามีทะเลหมอก
อืม อืม พูดเป็นเล่นน่ะ
เป็นเรื่องจริงนะ
สองสามชั่วโมงถึงไหม
ชั่วโมงครึ่งแล้วกัน
เฮ้ยจากตรงนี้ไปเหรอ
ใช่
อยากไปแล้วพี่ภูริ
ไปเลยลุยกันดีกว่าไปไปที่บริเวณบางกะม่าครับจังหวัดราชบุรี
ไป ไปครับ
วันนี้แตงไทยเครื่องยนต์ฟิตพร้อมพาแฟนๆ ออกทริปกันนะครับ ซึ่งจากจุดนัดพบที่พอโตโกท่าจีน ไปที่หมู่บ้านบางกะมา จังหวัดราชบุรี ระยะทางประมาณ เก้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ การเดินทางจะเป็นยังไง แตงไทยจะมีเรื่องให้ลุ้นกันอีกหรือเปล่า ตามไปเที่ยวกันครับ
บ๊ายบาย เจอมิตรรักแฟนเพลงตลอดทางนะครับ น้องแตงไทย แฟนเยอะ <laughs> เจอทุกคันทักทุกคัน แซงได้แซงได้ ทางสวยมากเลยอ่ะ ทางไปบ้านคาเนี่ย ไม่เหมือนกับไปราชบุรีเลยนะฮะ ไม่เหมือนราชบุรีเลยเหมือนภาคเหนือเลยเนี่ยดูดิ บางกะม่าก็คือภูเขาลูกที่อยู่ข้างหน้าของเรานะครับ ก็ข้างบนน่าจะเป็นชุมชนของชาวกะเหรี่ยงนะครับ เพราะว่าที่บริเวณราชบุรีเนี่ยติดชายแดนเนี่ยจะเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน นั่นคือภูเขาที่เราจะไปนะครับ ตรงนี้เราจะขึ้นที่บางกะม่าแล้วครับ มันเป็นถนนสวยๆมาแป๊บหนึ่งนะ จากปากทางสัก สองสาม โล แล้วก็หลังจากนี้ไปจะเป็น ห้า โล หก โลเนี้ยจะเป็นทางออฟโรด จริงๆแล้วรถฟอยไปสบายอยู่แล้วก็ใส่ใส่ four high ก็ได้ ลอง four high ดูก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ามันเป็นยากนี่ค่อยลงไป four low แต่ว่าวันนี้รถไอ้แตงไทยเนี่ยแม่งกลายเป็นรถปลาหมึกเฉยเลย
วันนี้พ่นควันมาตลอดทาง
คือหงุดหงิดมากอ่ะหงุดหงิดหงุดหงิดช่างมาก
ห้าสิบกว่าโลนี่ควันดำ
คือไปทำช่วงล่างมาใหม่ แล้วปรากฏว่าเครื่องมันต้องเปลี่ยนเครื่องด้วย
ครับ
แล้วไปเปลี่ยนเครื่องมาแล้วเขายังโมจูนตัวปั๊มหัวฉีดกับเครื่องยังไม่ลงตัวเท่าไหร่
กลับไปนี่รถดำหมดแล้วนะฮะเพราะควันคุณนี่
ควันผมใช่ไหม
ใช่กระจกผมดำหมดเพราะควันรถคุณนะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันดีกว่าว่าแตงไทยจะลากเทรลเลอร์ขึ้นไปไหวไหม แต่ตรงนี้เขากำลังจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ชื่อบางกาม่า ชุมชนกะเหรี่ยงข้างบน จะเป็นวิวเหมือนเราไปเที่ยวบนภูเขาภาคเหนือ
แล้วรถคุณไหวไหมเนี่ยคุณภูริ
ผมไม่รู้แหละแต่คุณต้องช่วยกันดันน่ะ
ผมไม่จีไม่จี้ตูดนะเดี๋ยวคุณถ่ายไหลมาลงรถผม
ไม่ไม่ไหลไม่ไหลอยู่แล้วแต่ว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่า อันดับแรกเราต้องใส่ free lock ก่อน ปรับ free lock ก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่ four ละอืม
อ๋อฟรีล็อกตรงนี้ได้เลย
ใช่ตรงนี้ล็อกล้อหน้าให้พอใส่ four แล้วให้มันล็อกคล้ายๆเป็น diff lock ของล้อหน้าทีนึง
พี่จะเกียร์อะไรขึ้นมาเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์หนึ่งนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็หนึ่งไหลๆไปก่อนแต่แต่อาจจะดูว่าจะใส่
หนึ่งไปหนืดหนืด
four low เลยไหม เพราะกลัวรถมันไม่ขึ้น
อ้าวสู้ๆนะแตงไทย
สู้ๆสู้ๆสู้ๆไปครับลุย
ไปมาทั่วไทยแล้วต้องได้ดิทริปนี้
สบายพอเป็นเกียร์ low นี่นุ่มๆเลย ไหวไหมครับคุณฟอยไหวไหม รถผมใส่เกียร์ low นี่โอ้โหสบายเลยพุ่งเลย
เดี๋ยวผมจะแซงออกขวานะคุณชิดซ้ายไว้เลยผมแซงขวาขึ้นไปเลยหัวโค้ง
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอเอางั้นเลยนะไป
ก็เป็นครั้งแรกนะที่ เอาคันนี้มาแบบขึ้นชันคือผมว่าไม่รู้ว่ามันชันแค่ไหนแต่ในใจก็กลัวอยู่เพราะว่าเราไม่รู้ไงแต่ถ้าลุยน้องลุยน้ำเนี่ยเราสบายอยู่แล้ว ทางราบนี้เราสบาย
เป็นไงฟอย
โอเคนะมันยังไม่ได้แบบชันมากแค่ตรงเนี้ย
ใช่ก็ประมาณนี้แต่เมื่อกี้ใส่ใส่ four high four low มา
ตะกี้ใส่ปกติพี่ไฮแต่ตอนแรกอะโลเพราะว่ากลัวไง
high high ก็ อ่า high high วันนี้
ไม่เคย
high พอ
ได้เกียร์หนึ่ง
ยังไม่ได้ติดลมติดอะไรยังไม่ต้องใส่ low
ครับ
แต่คันนี้มันมันลากของพี่เลยใส่ low
ครับ
แต่ว่าพี่ใช้เกียร์ที่ค่อนข้างสูงหน่อย
ครับ
รถมันก็วิ่งตะกุยขึ้นมาได้
พี่ลีขึ้นมาแบบผิวมากขนาดพ่วงด้วยนะ
ใช่ เออมันก็โอเคถือว่าวิ่งถนนดำไม่ค่อยดีแต่วิ่งในป่านี้โอเค
ทางขึ้นเขาไปที่บ้านบางกะม่าเป็นถนนลูกรังเป็นหลุมและร่องลึกครับแต่ทางแค่นี้รถลุยผ่านได้สบายๆอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณฟลอยคุณภูริ เอาละครับทำไมแตงไทยถึงจอดค้างบนเนินแบบนี้ล่ะครับเนี่ยหรือว่าแตงไทยจะขึ้นไม่ไหวซะแล้ว
ท่อท่อคลัตช์ไอสายคลัตช์กูขาดเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นพี่
สายคลัตช์อาจจะขาด ฟอยหยุดหยุดใส่ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็แล้วก็ปล่อยรถดับไว้ก่อนฟอย ตอนเหยียบคลัตช์ขึ้นมาแล้วมัน หนักจัด ใครเหยียบคลัตช์ให้หน่อยได้ไหม
พี่จริงปะเนี่ย
จริงจริง เหยียบคลัตช์ให้หน่อยได้ไหม
เออว่ะคลัตช์หาย
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาช่างก่อนช่างยุทธช่างยุทธ ไอ้เมื่อกี้ใส่เกียร์หนึ่งขึ้นขึ้นเขาอ่ะแล้วก็ปล่อยคลัตช์ปุ๊บแล้วเหมือนแล้วเหมือนคลัตช์มันเบาไปเลยสายคลัตช์มันหลุดป่ะ
ไม่พี่มันไม่มีสายคลัตช์ครับ ตัวนี้มันเป็นคลัตช์น้ำมันครับ
คลัตช์น้ำมันเหรอ แต่เหยียบไปแล้วมันเหมือนมันเบาๆเลยนะหรือมันยังใช้ได้อยู่มันเบาหวิวมันไม่ได้หนักเหมือนตอนแรกอะ
คลัตช์หายอะ
เหมือนเหมือนคลัตช์หายอะเร่ง ฮะคลัตช์คลัตช์เด้งคลัตช์คลัตช์เด้งขึ้นมาแต่เด้งช้าฟี feeling มันคือคลัตช์มันคลัตช์มันมันเหมือนเหยียบลมอะตอนนี้เหยียบไปแล้วไม่มีอะไรเลยอะ
อ๋อคลัตช์ค้างแสดงว่าปั๊มบนเสียครับพี่
ทำไงได้บ้างมีวิ่งมาเปลี่ยนได้ไหมนี่มันอยู่ในทางที่อันตรายมากเลย
ก็นั่นแหละพี่เหยียบเบรกคาไว้เลยพี่ยันไว้เลยแล้วก็ลองย้ำๆดูว่ามันขึ้นไหม
ย้ำไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลยตอนนี้ย้ำไม่ย้ำมัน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 ดีดขึ้นมาด้วยสปริงไง
หาย
มันไม่ได้มีอารมณ์ของคลัตช์อยู่อะ
โอ้แสดงว่าปั๊มคลัตช์แตกไม่แน่ใจว่ามันมันรั่วตรงไหนพี่มันมีข้างบนข้างล่างข้างล่างตรงที่เกียร์
หยดไหมตรงที่เกียร์มันหยดหรือเปล่าหรือไหม
ใช่ครับ ใช่ครับมันหยดหรือเปล่า
หยดไหมฟอยดูดิ ไม่หยด
ไม่หยดแสดงว่าปั๊มคลัตช์บนปิ้นร้อน
ร้อนอาจจะร้อนเหรอเป็นไปได้
ใช่ครับร้อนใช่ร้อนเป็นไม่ได้วิ่งยาวๆอย่างเงี้ยลมเมื่อลมไม่ค่อยพัด แล้วทีนี้มันก็สะสมสะสมจนลูกยางปั๊มคลัตช์บนปิ้นเพราะมันใกล้กับเทอร์โบ
ปั๊มมันคือตรงไหนอะไอไอที่มันอยู่ข้างเทอร์โบใช่ไหมต้องเปิดออกมาป่ะ
ต้องเปิดฝากระโปรงพี่
ตอนนี้เปิดฝากระโปรงอยู่ต้องขันน็อตออกมาป่ะมันมีน็อตอยู่สี่ตัวบนฝาแผ่นนั้นน่ะ
ถึงเวลาแล้วก็ต้องทิ้งหมดเลย
ได้ละพี่ว่าลูกยางมันพี่ว่าพี่ว่าลูกยาง โอลินมันไอ้นี่แหละ พี่ว่าลูกยางตรงนี้แหละมัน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 ว่าวแล้วล่ะลูกยางมันมันมันอ้าแล้วตรงเนี้ย มันมีลูกยางที่เป็นลูกยางอยู่ใช่ป่ะที่เป็นปั๊มข้างในถูกป่ะ ไอไอลูกยางตรงนี้มันต้องไม่วืดใช่ป่ะ
มี มีครับ
มีน้ำมันเบรกไหม
ดีนะไม่ทิ้งนะครับ
ดี
โอ้ดีนะเจอพี่คนเนี้ย
ดีไม่ทิ้งกำลังจะทิ้งอยู่แล้วเมื่อเช้า
หรอ
ไอ้เบ้บอกอย่าทิ้งเลยพี่เก็บไว้ก่อน เชี่ย
เฮ้ยอันนี้จริงๆเนี่ยผมนึกว่ามันเป็นแบบ ที่แกล้งผมอะไรอย่างงี้
ไม่ได้แกล้งนี่ Viewfinder อย่างนี้ทุกทริป
โอ้โหอะไรอย่างนี้
รั่วไหมรั่วไหมใต้ใต้ตุดใต้ตุด
ใต้ตูด
อีกครับยุบเยอะเลย
ตรงเกียร์ครับตรงเกียร์
อ๋อเนี่ยหยดอยู่เนี่ย
อ้าว
รั่วไหม
เนี่ยหยดอยู่เนี่ย
มีอย่างหนึ่งที่ผมให้ลองเหยียบครั้งเดียวใส่เกียร์ปล่อยแล้วไปเลย
ตอนนี้มันใส่เกียร์อยู่ฮะ
ใช่ปั๊มตัวละ
นั่นแหละเราตอนสตาร์ทเครื่องเราต้องต้องกดเกียร์ก่อน สตาร์ทเสร็จ
แล้วยัดแล้วยัดเข้าไปเลย
เหยียบคลัตช์แล้วลองใส่เกียร์ใส่ได้ไหม
ครับ
อ่าถ้าใส่ได้แล้วเกิดมันกระตุกกระตุกไปเลยที่คุณก็ต้องขึ้นไปเลย
ขึ้นไปให้ถึงก่อนอะ
อ่าเกียร์เกียร์ที่คุณมั่นใจที่สุดเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์หนึ่ง four ก็ติดไว้เลยนะไปบนนี้ไม่ต้องยาวบนนี้มันจะเป็นที่ราบ
แล้วเกียร์หนึ่งอันนี้แหละฮะ โอเค
คุณขึ้นไปแล้วหลบซ้ายหลบหลบ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปซ่อมตรงนั้นโอเคอ่ะไป
หลบขวา
แต่ผมนี่โฟ
ย้ำคลัตช์ก่อนย้ำคลัตช์ปุ๊บเอาเลย
ไม่หินให้ให้มันกันไว้ดีแล้วจะได้ขึ้นมาอย่างเดียว
ผมแม่งไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย ไม่เข้า ไม่เข้าเลย โอเค โอเค ไม่หลุด มันขืนมันขืนกันอยู่
ปล่อยนี้ให้
มันหมุนหน่อยกระตุกให้มันไปถึงนั้นแล้วก็
ไป
เหยียบเบรกทันทีนะ
ถ้าผมมาทำอะไรครับเนี่ยคุณภูริ โอ้โห งงไปหมดแล้วเนี่ย นี่เครียดแทนนะถ้าเป็นรถผมผมเครียดนะ
คอยดูลายนะเดี๋ยวมันจะตื่นเต้นถ้าเผื่อไปถึงเห็นแล้ว ตามล้อไป ซ้ายซ้ายไปเรื่อยๆจนจนเห็นต้นไม้นั้นน่ะ
เลาะซ้ายไป อ่า
จะตกใจว่ามันมีต้นไม้ขวางอยู่ข้างหน้า
เออ
เราให้ให้ไปชิดต้นไม้ให้ที่สุดก่อนแล้วค่อยเลี้ยวขวาออกมาหลบต้นไม้เพราะมันมีร่องอยู่ทางขวาระวังลงร่อง
ชิด ปั๊บแล้วค่อยหักขวา หักซ้าย หักขวานี่แล้วก็ไปแซงไปแล้วเขาเข้าซ้ายเขาต้องซ้ายนี้เออ อันนี้ไม่ได้เซตนะฮะบอกตามจริง นี่คือชีวิตจริงไม่เคยเจอ ประสบการณ์ชีวิตไม่ได้เที่ยวมาสองปี นี่แหละเต็มเต็มมาลองดูไม่เคยไม่เคยใช้โลแบบคันนี้มาก่อนเลย
น่าจะหูคลัตช์หักครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหูคลัตช์ดูตอนนี้เทรลเลอร์เราลากขึ้นมาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้ว ก็เดี๋ยวลองดูว่าพี่เขาจะหาอะไรได้ไหมครับอ๋อหูคลัตช์มันในนี่เลยเนาะตรงนั้นที่แตกใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวต้องวิ่งไปก็ประมาณยี่สิบกิโล
วิ่งไปที่ไหนฮะ
บ้านคา
บ้านคาโอเคก็หูคลัตช์นี่แตกตีนตีนผีนิดนึง
เพราะว่าย่ำ
อันนี้เรามีอะไรใช่ไหมครับที่บ้านคา
น่าเสียไหม
ยี่สิบโล
น่าเสียกว่าเจ้าของรถอีกอะคือแบบ
ใส่ให้ครับ
เป็นผมผมนอยนะเป็นรถผมอะถ้าเป็นรถผมอะ
น้อยอะไรวะ
ผมเครียดนะแบบ
ไม่ต้องเครียดหรอกรถมันมีไว้พังมันก็ต้องไว้พังคันนี้ไว้พัง
แต่ถ้าเกิดเรามาแล้วแบบมันราบรื่นเหมือนจะไม่สนุกนะ
ไม่สนุกเห็นไหมช่างยังรู้เลยเนี่ยเหมือน
อืม
ต้องแบบเหนื่อยมั่งเดินเหนื่อยหอบมั่ง
นัดกันมาเลยเนี่ย
หรอ กลับเลยได้ไหม
อืม
ไม่เป็นไรยอม
ทริปแรกก็กลับเลยนะ
ยอมแล้วยอมโอ้โหโหดจริงทริปพี่เอารถผมมาพังคุณภูริ รถผมเป็นรถคอลเลกชัน
เฮ้ย
ผมขับไว้แอคทองหล่อ
คุณไปถึงคุณนี่หล่อเลยคุณไปถึงนี่คุณบอกคุณไปโม้ทุกที่เลย
หรอ
นี่ฟอยบางกะม่า
ที่รถผมนี่
ดอยดีเฟนเดอร์บางกะม่าคันแรก
คุณต้องปั่นรถผมให้ได้ถึงห้าล้านนะ
มันห้าล้านไปแล้วมันขึ้นมาง่ายๆแบบนี้มันห้าล้านไปแล้วเออ
หรอ คันนี้นะ คุณผู้ชมครับห้าล้าน inbox มาเลยใน ไอ จี นะฮะคันนี้นะครับ
ครับ
Defender ผม
เดี๋ยวแถมพ่วงแตงไทยให้ด้วย
ให้ทะเบียนด้วยเอาให้ทะเบียนไปด้วยเอาเอาไปเลยห้าล้านนะ inbox มานะ ไปเลยเดี๋ยวผมตามพี่ ใส่เกียร์อะไรเกียร์หนึ่งไหม
โลหนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่ง
ไม่ได้ ปล่อยคลัตช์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 ไว้ ว่า
ตอนนี้เลื่อนอยู่พี่
เลยเร่งไปเลยเร่งไปเลย ติดติดติดเบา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  เอาหนึ่งขึ้นตรงนี้ขึ้นหนึ่งขึ้น ใส่หนึ่งได้ไหม ตรงไปก่อนแล้วก็ซ้าย
ตรงไปตรงไป
ตรงไปแล้วซ้าย ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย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 
โกไอโลนี่ไอไอโลนี่ ที่ดูเหมือนกับว่าล้อหลังไม่ช่วยทำ
ล้อหลังมันเหมือนไม่วิ่งอ่ะ
เออ
ตอนที่ปล่อยปล่อยอ่ะ พอมันไหลลงมาแล้วล้อมันเลยฟรีเลย
มันเหมือนกับล้อหลังไม่ทำงานอ่ะ
ใช่มันเหมือนกับลื่นลงมารอบหนึ่งอ่ะ
มันตะกุยแต่ล้อหน้าอย่างเดียวอ่ะ
หรือว่าให้มันดัน
มันมันควรจะตั้งรถตรงไว้ตลอดเวลาลูกฟอย
ไม่ตะกี้มันไหลพอมันไหลมันก็มันค่อย
เออ
ใช่ตอนแรกมันไหลตรงนี้พี่แล้วผมก็ถอยลงไปแล้วค่อยขึ้นมาทางนี้แล้วพอทางเนี้ยมันมันติดไปตรงตรง
อ๋ออย่าอย่า เข้าหลังอย่าไปขึ้นเข้าหลังถอยไปแล้วก็ส่งให้แรงขึ้นเรื่อยๆตรงนี้
มาตามลายแล้วมันลื่น
ตรงตรงนี้มาได้ไหมเมื่อกี้ลองดันดู
มามันมันติดแค่ตรงตรงเนี้ยพี่ตรงข้อตรงนั้นอะ
เมื่อกี้เราได้ดันยันยังไงไม่ได้บ้าง
มันฟรี ไม่ได้มีใครดันอะไรเลยพี่อยู่บนรถหมดเลย
ไม่ได้มีใครดันใช่ไหม ต้องตั้งหัวตรงคือล้อ เอา balance มันไปลงที่ล้อหลังฟอยขอพี่ลองทีหนึ่งนะ
อาจารย์ว่ะ เขาสุดทุกอย่างจริงอะอาจารย์คนเนี้ย โอ้พี่ลีแม่งตัวจริงว่ะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่ามายานะเว้ยเฮ้ย เขาเอาดอตัวจริง
กดคันเร่งค้างไปเรื่อยๆเลยมันเหมือนจะไปแล้ว traction มันจะทำงานปุ๊บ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 ถูกป่ะมันมัน
มันไหลลงอ่ะ
มันจะไหลลงไหลลงไหลลงเราเราอาจจะต้องเร่งลองเร่งสวนมันไปหน่อย
เร่งยึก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 
อ่าเร่งค้างไว้เลย พอมันไหลลงก็เร่งค้างไว้เลย
แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรละยากละ
ไม่มีไม่มาก็ไม่รู้ไม่ไม่มีแต่ว่ากูจอดรถอยู่ตรงศาลเลยตรงที่กูจอดนะกลัวมากเมื่อกี้กูอยู่คนเดียว
จริงปะเนี่ย
จริง Yeah man Yeah man ยูฮู ฟอยทำสำเร็จแล้ว Yeah man เย้
ถึงแล้ว ร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย เอ้าทีมงานกูไปไหนหมดอ่ะ
นึกว่าจะไม่ถึงแล้วว่า
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลจริงอ่ะ นี่พูดจริง
ดีใจดีใจ
ไม่ขอบคุณมีที่สอนผม
เฮ้ยมันมาได้มันแค่ส่งมันมาได้จริงๆ
เฮ้ยมันมาได้จริงอ่ะ คิดว่าจะมาได้
เฮ้ยสุดยอด ไม่มีอาการเลยรถกูยังเป็นเละกว่ารถมึงเยอะเลย
เฮ้ยแม่งมาได้อ่ะ
เฮ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ดีใจถึงแล้วเย้
ดีใจดีใจเย้ ตอนนี้เราต้องเรียกว่าฟอยบางกะม่า
Yes
โอ้โหคุณทำสำเร็จ
ผมต้องขอบคุณพี่ภูริ
ยินดีด้วยเมื่อกี้น้ำตาไหลเลยขึ้นมาน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ใช่พี่ภูริสอนผมเพราะคือผมอ่ะคือผมรู้ว่ารถมันมาได้แต่ผมไม่มีทักษะไงผมไม่ได้ออกมาทริปแบบที่มันแบบลุยหรือตะกุยหรือว่าทางมันชันมันแบบอะไรขนาดนี้
เออ อ่า อืมอืม ยินดีด้วย
โอ้ขอบคุณมากพี่
โอ้ดีใจ
นี่คือไม่คิดว่ามันจะมาถึงนะ
มันมาถึง
สามสิบปีนะ
พี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าทางมันจะเป็นแบบนี้ตอนแรกก็บอกว่าง่ายๆวันนี้เรามาถึงที่ลานสุนทรีนะครับตรงนี้สวยมากเลยอ่ะพี่สุนทรตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์ใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราเลือกกางตรงไหนก็ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้หมดเลยฮะ
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำห้องส้วม
โอเค
อ๋อมีห้องน้ำอาบน้ำด้วยเหรอ
มีครับ
โอ้ดีเลย
โอเค
เพราะว่าตอนนี้ตื่นเต้นเหงื่อท่วมตัวไปหมดแล้วพี่ลิกางเกงในแฉะมากตอนนี้ ผมตื่นเต้นไอ้ตรงไอ้ติดลมไอ้ตรงน้ำหลากอ่ะ
เออ
มัน แล้วไหลแล้วตากล้องก็บอกเออลอยลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปเรื่อยปั๊บปั๊บเอียงเอียงเอียงเลยเอียงเลย พี่ลิมาช่วยหน่อย ไม่ได้แล้วเออ
แต่เดี๋ยววันนี้เราจะกางเต็นท์กันตรงนี้ครับที่นี่คือบางกะม่านะครับอยู่บนเขาเลยนะฮะก็ถัดลงไปข้างล่างอีกนิดนึงก็เป็นอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานแล้วแหละตรงนี้ก็คือ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นภูเขาที่อยู่แนวชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมาแต่ว่ามันหนาวเย็นนะคุณฟอยคุณรู้สึกได้ถึงอากาศเย็นยัง
นี่สี่โมงสี่สิบแปด
อ่า
นี่ไร่สับปะรดป่ะพี่ ไร่สับปะรดตรงนี้ด้วย
โอ้โห เราเราเลือกจุดที่เราจะกางเต็นท์นอนกันดีกว่าว่าเราจะนอนตรงไหนตรงไหนได้หมดเลยเหมาลาน
วันนี้เราเหมาลานเหรอ เฮ้ยเหมาลานเย้
ตอนนี้เรากำลังจะไปรับแตงไทยนะครับผมก็ทิ้งทีมงานเอาไว้นะครับลงกับพี่สุนทรนะครับ ไปดูกันว่าแตงไทยเสร็จหรือยัง มาถึงแล้วครับ รถของเราซ่อมเสร็จแล้วฮะช่างก็ทิ้งไว้ให้เลยครับ ค่าใช้จ่ายก็ยังไม่คิดนะเดี๋ยวโอนตามให้เขาแล้วกันว่าเท่าไหร่ นะครับผมเดี๋ยวเราลุยกันด้วยน้องแตงไทยเลย ไป ไปให้ถึง
บ้านบางกะม่าจะถูกโอบล้อมด้วยภูเขาและสวนเกษตรของชาวบ้านนะครับ ซึ่งบรรยากาศช่วงเย็นถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย เพราะแสงอาทิตย์จะสวยที่สุดทำให้บ้านบางกะม่าเป็นอีกหนึ่งจุดแคมป์ที่สวยไม่แพ้ที่อื่นเลยจริงๆครับ
ฟอย
ครับ
เป็นไง
โอ้โห ไม่รู้ว่าถ่ายทันหรือเปล่านะ
ฮะ
แต่ผมผมมาผมขึ้นมาผมน้ำตาแตกอะ่ะ คือผมไม่รู้ว่าผมไม่คิดว่าคันนี้มันจะขึ้นมาได้ คือรถอะผมผมมั่นใจว่ามันมาได้ แต่ผมอะเป็นคนที่ไม่ได้มีทักษะหรือประสบการณ์ที่จะมาทางอะไรที่มันแบบว่าประมาณนี้
อ่าอ่า
คือเราก็ท่องเที่ยวเส้นทางปกติเหมือนที่เขาไปเที่ยวกัน
อ่า
แต่อันนี้มันก็แอบแบบลุยนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า
เออ แล้วมันก็ค่อนข้างแบบชันและมีแบบทักษะอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งก็โชคดีที่ได้พี่ภูริมาช่วยสอนด้วย
แต่พี่เห็นฟอยรู้สึกว่าขึ้นมาได้นี่มันแบบมันอารมณ์มันปลดปล่อยเลยนะมันแบบ
ใช่มัน
อือหือ
มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จแล้วอะเหมือนเราได้เหรียญทองอะ
เออ แต่พี่รู้สึกว่าวันนี้ฟอยได้ปลดปล่อยเออได้แบบเฮ้ยฉันทำได้แล้ว แล้วก็บอกอยากจะบอกว่าตรงที่เรามาเนี่ยบางกะม่าเนี่ยวิวสวยมากนะ
โอ้โหสวยมากมาแล้วแบบรู้สึกเหมือนเมืองนอกอะไม่ต้องไปเมืองนอก
เออ เออแล้วก็ไม่อยากเชื่อว่าไม่ต้องไปถึงเหนือไกลๆนะคือนี่คือจุดกางเต็นท์ที่อยู่ห่างจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงครึ่งถ้ารถไม่พังถ้าไม่ต้องจอด
ใช่ถ้าถ้ารถธรรมดาทั่วไปมาได้ถ้าไม่ใช่รถอย่างเราสองคนนะอาจจะแบบสบายใจได้เลย
เออ แล้วเรามาในวันที่แบบโอ้โหอากาศเริ่มเย็นแล้วนะ
ผมว่าตอนนี้มีไม่ไม่ไม่น่าเกินยี่สิบห้าองศานะ
เออแล้วเดี๋ยวคืนนี้เขาบอกว่าอาจจะลงไปถึงสิบห้าองศา
โอ้ยเตรียมตัวรับลมหนาวของจริง
ตื่นมานี่เจอทะเลหมอกนี่จะกรี๊ดเลยนะแต่พี่ว่าความสุขของของเราอะฟลอยมันคือการที่เราได้นอนใกล้รถเราถ่ายรูปกับรถของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
พี่เห็นเวลาที่ฟลอยเนี่ย หลายๆคนที่ติดตาม ไอ จี ของฟลอยนะครับจะเห็นว่าฟลอย มึงเขียนนี่อะไรยาวนักหนา
เอ้าก็เป็นก็เป็นแบบว่า unique ไงก็มีบางคนก็ลงแคปชั่นคือบางทีผมแบบอยากจะใส่ทีเดียวยาวๆไปเลยอะไรเงี้ยก็ใส่ให้มันทีเดียวมายาวๆแต่ผมไม่ได้มาเริ่มทำแบบเร็วๆก็ทำมา
เออ ทำมาหลายปีแล้วเป็นคนเดียวที่ทำด้วยวันนี้พี่ขอหนึ่งรูปอ่ะ
หลายปีแล้ว เฮ้ย
นี่ไงรูปนี้ขอแคปชั่นหน่อย
รถไม่หรูจูไม่แข็ง เครื่องไม่แรงแซงก็ดับอ่ะ
อ่ะได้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 
ได้นะ รถไม่หรูเอาเอาสุภาพหน่อยหนูไม่แข็ง
จุ อ่า
เครื่องไม่แรงแซงก็ดับ
อ่า
ก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นแมน feel แบบนอกบ้านไม่ชอบไปนอกใจไม่ชอบทำชอบเที่ยวเป็นประจำแต่ไม่ชอบทำให้เสียใจ
อ่า
อ่า สำหรับแบบว่าส่งให้ให้เมียให้ให้แฟนอะไรอย่างนี้ได้เออ
อ่าอ่าอ่า อันนี้คือเสน่ห์ของคุณฟอยเวลาลง ไอ จี นะเดี๋ยวเรานอนที่นี่คืนนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาดูบรรยากาศดีๆแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปทำอาหารอร่อยๆให้น้องฟอยกินดีกว่าวันนี้เตรียมสเต็กมาเดี๋ยวทำสเต็กให้กิน บรรยากาศตอนเช้าเหมือนภาคเหนือเลยครับ เหมือนเราอยู่บนแบบ ยอดดอยอะไรสักที่หนึ่งอ่ะสูงๆอ่ะเขาบอกว่าที่บางกะม่าเนี่ยเย็นตลอดทั้งปีนะครับ แล้วจุดที่เราตั้งแคมป์เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมแบบ ประทับใจมากเลยอ่ะพอมายืนดูแล้วเออเฮ้ยแคมป์มันสวยอ่ะแคมป์มันสวยด้วยเราเอารถของเราที่เป็นรถคลาสสิกเนี่ยมาจอด แล้วก็ set up แคมป์รวมไปถึงเต็นท์ White Duck ด้วยนะครับ เต็นท์เต็นท์ของเราเนี่ยมันก็มันก็ทรงมันก็เข้ากับรถอะบรรยากาศเลยนะ เมื่อคืนมันดีมากนะคุณฟรอยนะ
โอ้โหสุดยอด
โอ้
เช้ามาก็ยังเย็นอยู่นี่กาแฟเสร็จพอดีเลยครับ
โอเคครับผม กาแฟจากร้าน
Self Coffee เชียงใหม่ครับ
Self Coffee เชียงใหม่
ใช่แล้วผมตั้ง branding ขึ้นมาอะไรขึ้นมาเองหมดเลยใช่ทำกับหุ้นส่วนรุ่นน้อยคนหนึ่งครับ
อ่าอ่า อยู่ตรงไหนครับ
อยู่โรงแรมเพชรงามครับระหว่างสะพานขัวเหล็กกับสะพานนวรัตน์เชิญครับ
แล้วบอกเลยว่าแฟนๆ นะครับที่ดูอยู่ทางช่อง เจ็ด นะฮะ อยากได้สติกเกอร์นะครับ แคมป์ไปบ่นไปของ Viewfinder นะฮะ แวะไปที่ร้านฟอยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ หนึ่งร้อย อันนะฮะ ให้ฟอยเอาไปแจก
ได้เลยมาเลยครับเรียนเชิญยินดีต้อนรับทุกคนครับ
อ่าฮะ ซับผมต้อนซับเลยครับผมรับต้อนรับ
อ๋อ ต้อนรับครับต้อนรับโทษที
โอ้โห ฟินมากอะแต่แต่ยังไม่จบนะครับ อี พี หน้าผมจะพาคุณฟอยนะครับ ไปที่แคมป์เปิดใหม่ที่สวนผึ้งนี่แหละ เป็นชื่อว่า Defender Glamping Experience
รถผมจะไปได้ไหมเนี่ย ไม่แบบว่าไม่ยกแงกแบบตะกี้นะ
สบาย ไม่โยกแล้วอันนั้นจะเป็นแคมป์ไฮโซแล้ว
นี่กลัวอยู่นะครับ
ยังไง อี พี นี้ต้องขอบคุณ White Duck นะครับ เต็นท์นอนนี้นอนสบายไหม
โอ้เมื่อคืนผมนอนนี่โถสบายมากคือ
เออ
เหมือนอยู่รีสอร์ทข้อดีของ canvas ผมว่ามันระบายอากาศได้ดีแล้วก็ถ้าเกิดว่าหน้าร้อนเนี่ยก็ไม่ร้อนเพราะว่ามันมีเป็น
อ่า
technical เป็น technical cotton canvas ของเขาอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่ามันมันก็จะทำให้นอนสบายอ่า
แล้วก็แสงเนี่ยตอนเช้าเนี่ยมันจะไม่แยงตาเพราะแสงมันจะ
อืม
soft
ของผมก็สบายก็ขอบคุณ Everest ด้วยครับ อยู่กับเรามานาน แล้วก็เป็นเต็นท์ติดราคาที่ดีมีคุณภาพ แล้วก็เหมาะกับคนไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่สุนทรนะครับ ที่ศูนย์ทรีลานสเตย์นะฮะ ใครอยากจะขึ้นมากางเต็นท์แบบส่วนตัวก็ติดต่อพี่สุนทรมานะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสนุกแน่นอนครับ ลุยทั่วทิศมิตรทั่วไทยกับ Viewfinder ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ